ฮัลโหลยู และในเมื่อเรามาถึงลำปางแล้ว เราก็มาแกล้งคนแก่ที่นี่ซะหน่อย ดูหน้าตาคุณตาสิ สงสัยมากเลยฉันจะทำอะไรก่อน ฉันก็บอกกับคุณตาว่าเดี๋ยวฉันจะให้ตังค์นะ แต่ให้แบบธรรมดาก็ไม่ใช่ฉันสิ คือให้คุณตาเลือกไง คือห้าร้อยกับพันหนึ่งคุณตาจะเลือกอะไร แต่ดูหน้าคุณตาสิไม่ได้สนใจฉันเลย สนใจแต่กล้องที่ฉันตั้งนั่นแหละ ฉันก็บอกกับตาหนอมว่าตาหนอมดูหนูหน่อย ตาหนอม ดูหนูหน่อย ดูหนูก่อนหนูกำลังหมุนอยู่จ้ะแล้วสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะห้าร้อยพันหนึ่งลุงหนอมก็ไม่สนใจฉันเลย อ่ะลุงถึงเวลาต้องเลือกแล้วเลือกหน่อยหนูหน่อยลุงสนใจหนูก่อนฉันต้องปลุกเรียกสติกันนิดนึงอ่ะคุณตาเลือกจะเลือกถึงเวลาเลือกแล้ว ฉันก็ดีใจคุณตาสนใจฉันแล้วแล้วสิ่งที่คุณตาเลือกได้นะ ก็คือห้าร้อยบาทจ้าแบงค์ร้อยห้าใบ ฉันก็กะจะมาแกล้งคุณตาหนอมซะหน่อย ดูไปดูมาเหมือนคุณตาแกล้งกลับคือที่ดูคลิปอื่นมาเปิดมาต้องว้าวสิ แต่คุณตาสนใจแต่กล้องฉันแหละ รอบหน้าไว้มาหาใหม่นะคะ คุณตาหนอม